ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 5 ธันวาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไร กันบ้างในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรไงส่งแรงใจแรงเชียร์ช่องการถ่ายทอดสดเมืองทองตัวแทนจากประเทศไทยพบกับชุนบุคฮุนไดทีมท็อป1จากเกาหลีใต้เลยนะโดยกันนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube BG Sport นะฮะในวันที่ นี้นะผมวันนี้วันที่ 5 ธันวาคมเวลา 17 นาฬิกาการแข่งขัน AFC Champions League 2 ฤดูกาล 2024 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 6 กลุ่ม H ประกอบไปด้วยเมืองทองยูไนเต็ดชุนบุคฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้ซาลังงอ FC จากมาเลเซียและก็เชบูจากฟิลิปปินส์ส่วนเมืองทองยูไนเต็ดทีมตัวแทนจากประเทศไทยพบชุนบุคฮุนไดมอเตอร์ทีมอันดับ1จากเกาหลีใต้โดยแมตช์นั้นมีผลชี้ชะตาต่อการเข้ารอบของทีมตัวแทนสโมสรจากไทยโดยจะเตะกันในวันนี้นะครับเวลา 10 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามราชมังคลากีฬาสถานถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube BG Sport ในครั้งนี้นั่นเองนะก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของทีมชาติไทยในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบุรีรัมย์จ่อไทยทีมแรกหน้าประวัติศาสตร์บทสรุปสถานการณ์ ACL Elite แมตช์ที่ 6 จบไปแล้วทุกคู่ในครั้งนี้โดยกันนี้ศึกฟุตบอล AFC Champions League Elite ฤดูกาล 2024 รายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียปรากฏว่าเซี่ยงไฮ้เซินหัวซานตงไทซานสองทีมยักษ์ใหญ่จากประเทศจีนที่มีลุ้นทำอันดับแซงบุรีรัมย์ต่างก็พบกับความพ่ายแพ้ทั้งสองทีมโดยทางด้านของซานตงไทซานบุกไปแพ้ฟอนตอเร่นะฮะ 0-4 ส่วนทางด้านของเซินไฮ้เซินหัวเปิดบ้านพ่ายอุซานฮุนไดไป 1-2 ส่งผลให้บุรีรัมย์เนี่ย เป็นทีมตัวแทนจากประเทศไทยยึดอันดับที่ 8 โซนเข้ารอบต่อไปในสัปดาห์ที่ 6 ไว้ได้สำเร็จในครั้งนี้โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของฝั่งบุรีรัมย์จะต้องเก็บแต้มใน 2 นัดสุดท้ายของรอบในครั้งนี้ให้จงได้ซึ่งทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์เองนั้นเหลือเกมที่เล่นในบ้าน1นัดซึ่งจะพบกับอุซานฮุนไดยอดทีมแกร่งจากเกาหลีใต้วันที่ 12 กุมภาพันธ์จากนั้นนัดสุดท้ายบุรีรัมย์มีคิวบุกไปเยือนกวางจู FC ที่เกาหลีใต้วันที่ 18 กุมภาพันธ์หากว่าเก็บชัยชนะได้ทั้ง2นัดจะทำให้ฝั่งบุรีรัมย์เองนั้นกลายเป็นทีมแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของไทยที่สามารถผ่านทะลุเข้าสู่รอบน็อกเอาท์รอบ 16 ทีมสุดท้ายในรายชื่อรายการใหม่ ACL Elite ทันทีโดยที่ไม่ต้องไปลุ้นผลคู่อื่นๆในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยอันนี้นะผมอันดับ1นะฮะก็จะเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะฮะมี13 แต้มอันดับ2เป็นกวางจู FC มี13 แต้มอันดับ3เป็นวิสเซลโกเบ มี 13 แต้ม อันดับ 4 เป็นคาวาซากิฟอนตาเล่มี 12 แต้ม อันดับ 5 เป็นโปฮังสตีลเลอร์มี 9 แต้ม อันดับที่ 6 เป็นยะโฮดารุนตักซิมมี 8 แต้ม อันดับที่ 7 เป็น เชียงไฮ้พอส FC มี 8 แต้ม อันดับที่ 8 เป็นของฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของเรามี 8 แต้ม อันดับที่ 9 เป็นซังไฮเซินหัวมี 7 แต้ม อันดับที่ 10 เป็นของชังดอนไทซันมี 7 แต้ม อันดับที่ 11 เป็นของอุซานฮุนไดมี 3 แต้ม และอันดับที่ 12 เป็นของเซ็นทรัลโครสมาริเนอร์มี 1 แต้มในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมเหลือการเล่นเกมในบ้านอีกเพียงแค่ 1 นัด ซึ่งจะต้องพบกับอุซานฮุนได เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไปให้กำลังใจและร่วมเชียร์สโมสรตัวแทนจากประเทศไทยกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะฟีฟ่า AFC อนุมัติ 3 แข้งโอนสัญชาติทีมชาติกัมพูชาในการล่าแชมป์ AFF คัพในครั้งนี้ โดยสะเทือนอาเซียนอย่างแน่นอนนะฮะหลังจากที่สมาพันธ์ฟุตบอลกัมพูชาส่งรายชื่อ 3 แข้งโอนสัญชาติอย่างอับดุล คาตาโคเปรีทาคากิโอเซและก็อันเดรสเนโตอยู่ในลิสต์รายชื่อชุดลุยศึกอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 ให้กับทางด้านของสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าและก็สหพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือว่า AFC พิจารณาในครั้งนี้ ล่าสุดนั้นทางด้านของสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติของฟีฟ่ารวมไปถึงสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC ทำการอนุมัติให้ทั้ง 3 แข้งโอนสัญชาติเป็นที่เรียบร้อย ผ่านเกณฑ์สามารถลงสนามให้กับทีมชาติกัมพูชาในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 ได้อย่างเป็นทางการในครั้งนี้ทั้งนี้ทีมชาติกัมพูชาอยู่กรุ๊ป A ร่วมสายกับทีมชาติไทย สิงคโปร์ ติมอร์เลสเต้ และก็มาเลเซีย โดยกัมพูชามีคิวพบกับทีมชาติไทยวันที่ 20 ธันวาคม ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็ฝากไปให้กำลังใจ และก็ไปร่วมเชียร์กับทางด้านของทางฝั่งนะฮะทีมชาติไทยที่ต้องเจอกับทางด้านของกัมพูชาในครั้งนี้หรือไม่ต้องรอลุ้นกันนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโค้ชแบนชื่นชมทุกคนมุ่งมั่นหลังแบงคอกเปิดรังชนะนำดินในศึก ACL 2 ในครั้งนี้โดยกุนซือแข้งเทพพยายามที่จะปรับเปลี่ยนการเล่นหลังกลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้ง ซึ่งโค้ชแบนทัตวันศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอนทรูแบงคอกเผยหลังเกมเปิดบ้านเอาชนะนำดิน FC ไป 3-2 ในศึก AFC Champions League 2 ในฤดูกาล 2024 นัดที่ 6 กรุ๊ป G เมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมาพร้อมผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในครั้งนี้ได้สำเร็จโดยผลงานของทรูแบงคอกนะฮะก่อนหน้านี้แพ้มาแล้ว 3 นัดรวดรวมทุกรายการก่อนจะมาปลดล็อกเก็บชัยในบ้านพบกับทางด้านของนำดิน FC ด้านโค้ชแบนได้เปิดเผยบอกว่าเกมนี้นักเตะก็พยายามที่จะเรียกความมั่นใจกลับมาทุกคนลงไปเล่นด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจพยายามที่จะเอา3แต้มเพื่อจะเป็นที่1ให้จงได้ก็ถือว่าเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ทุกคนนั้นเล่นได้ตามเป้าหมายเราเองนั้นก็พยายามจะให้ทุกคนเล่นได้ตามแผนพยายามปรับให้ทุกคนนั้นได้ยืนตามที่ตำแหน่งที่เหมาะสมมากกว่าเดิมหรือแม้แต่ทำให้แตกต่างจากที่เราซ้อมมาเป้าหมายของเราก็คือการพาบอลขึ้นไปสู่พื้นที่ของโปรตุเกสให้ได้เร็วที่สุดก่อนที่จะเสียประตูเราก็ทำได้ดีก็มีหลายจังหวะที่เกือบจะเป็นประตูแล้วตรงนั้นเป็นสิ่งที่เราพยายามซ้อมกันมาแต่พอเราเสียประตูโดนขึ้นนำก่อนนักเตะเองนั้นก็พยายามสร้างความเชื่อมั่นและก็เรียกความมั่นใจกลับออกมาก็ชมเชยเด็กๆที่ไม่เสียขวัญในครั้งนี้กันครับจริงๆแล้วพอผลการแข่งขันหรือผลงาน drop ลงไปพูดได้หรือว่าพูดไปมันก็อาจจะเหมือนเป็นการแก้ตัวแต่ถ้าจะเอาปัญหาจริงๆมันก็มีปัจจัยหลายด้านเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ก็ต้องชื่นชมเขาทำได้ดีทำการบ้านมาดีกว่าเราช่วงที่เรามีแมตช์ในการเล่นหรือว่าสภาพทีมของเราก็มีนักเตะที่เท่ากันที่เห็นกันมันก็อาจจะมีเรื่องของร่างกายที่อ่อนล้าความคิด drop ลงไปอะไรทำนองนั้นพอเราแพ้มา2นัดติดต่อกันความมั่นใจก็ drop ลงไปด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็คุยกันว่าเราต้องหาวิธีแก้ไขให้มันผ่านตรงนี้ในช่วง1เดือนที่เหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายหรือว่าจิตใจและก็การใช้นักเตะที่เหมาะสมในการเล่นแต่ละเกมเพื่อจะไม่ให้นักเตะเหนื่อยล้าจนเกินไปกับนักเตะที่เรามีอยู่ด้วยโปรแกรมที่มันหนักอยู่แล้วแต่เราเองนั้นต้องการผลการแข่งขันที่ดีในทุกเกมทีมใหญ่ๆหลายๆทีมก็ไม่สามารถที่จะหมุนเวียนนักเตะในทุกๆเกมเพราะฉะนั้นผู้เล่นที่เป็นตัว support ต้องพยายามที่จะพัฒนาตนเองต้องทำความเข้าใจทำการบ้านฝึกซ้อมให้ดีเพื่อจะให้สามารถหมุนเวียนนักเตะได้โดยที่คุณภาพไม่ตกซึ่งจริงแล้วก็เป็นเรื่องยากมากเลยนะแต่เราก็ต้องช่วยกันเพื่อจะช่วยให้ทีมกลับมาอยู่ในมาตรฐานที่เหมือนเดิมให้จงได้ในครั้งนี้ สำหรับทางด้านของโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทรูแบงคอกเนี่ยจะกลับมาลงสนามกันอีกครั้งศึกไทยลีกวันที่ 12 มกราคมที่สนามทรูสเตเดียมโดยทางด้านของเปิดบ้านรับการมาเยือนของทรูบุรีรัมย์นะฮะเวลา 19 นาฬิกา เป็นต้นไปในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร โค้ชแบนก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเฝ้าเสาเจอญี่ปุ่นปีเดียวผู้รักษาประตูจีนโดนยิงไปถึง 30 ลูกโดยหวังต้าเลยนะฮะจอมหนึบทีมชาติจีนของสโมสรซานตงไทซานในฤดูกาล 2024 ถือว่าเขาคนนี้มามีสถิติไม่ค่อยน่าจดจำสักเท่าไหร่นักในเกมล่าสุดในถ้วยเอเชีย AFC Champions League Elite 2024 บุกพ่ายคาวาซากิฟรอนตาเล่ไป 0-4 ทำให้การพบกับทีมชาติและก็สโมสรญี่ปุ่นเพราะโดดเด่นโดนถล่มไปมากถึง 30 ประตูจากการลงทำหน้าที่ให้กับต้นสังกัดและก็ทีมชาติที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยทางด้านของปี 2024 การลงทำหน้าที่ของหวังต้าเล่ยในการเฝ้าเสาให้กับทางทีมชาติจีนและก็สโมสรซานตงไทซานพบกับทีมชาติญี่ปุ่นและก็สโมสรจากสโมสรญี่ปุ่นจำนวน 12 เกมเสียไปมากถึง 30 ประตูถือว่าเป็นฝันร้ายในการลงสนามของปี 2024 ในการพบกับทีมชาติญี่ปุ่นโดยเฉพาะในเกมทีมชาติศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียล่าสุดโดนถล่มไปมากถึง 7-0 โดยผลงานของหวังต้าเล่ยเนี่ยพบกับทีมชาติและก็สโมสรญี่ปุ่นในครั้งนี้ทีมชาติ 2 เกมเสียไป 10 ประตูสโมสร 10 เกมเสียไป 20 ประตูในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ 5 ธันวาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ